พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่46นันทโกวาทสูตร สูตรว่าด้วยการให้โอวาทของพระนันทกะ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม พระนางมหาประชาบดีโคตมี พร้อมด้วยนางภิกษุณีทั้งหลายเข้าไปเฝ้ากราบทูลขอให้ประทานโอวาท จึงทรงมอบหมายให้พระนันทกะ ผู้ไม่ประสงค์จะให้โอวาทแก่นางภิกษุณีเป็นผู้ทำหน้าที่นี้ ท่านจึงไปสอนให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนของอายตนะภายในมีตาเป็นต้น อายตนะภายนอกมีรูปเป็นต้น วิญญาณหรือความรู้แจ้งอารมณ์มีจักขุวิญญาณคือความรู้แจ้งทางตาเป็นต้น พร้อมด้วยคำซักถามให้ตอบด้วยความเห็นจริงของผู้ฟังเอง และพร้อมด้วยคำเปรียบเทียบหลายข้อ พระผู้มีพระภาคตรัสชมเชยมาก พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่47จุลราหุโลวาทสูตร สูตรว่าด้วยการประทานโอวาทแก่พระราหุลสูตรเล็ก พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสสอนพระราหุลให้เห็นความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือทนอยู่ไม่ได้และไม่ใช่ตัวตนของอายตนะภายในมีตาเป็นต้น อายตนะภายนอกมีรูปเป็นต้น วิญญาณมีจักขุวิญญาณหรือความรู้แจ้งอารมณ์ด้วยตาเป็นต้น สัมผัสคือความถูกต้อง มีจักขุสัมผัสเป็นต้น เวทนาความรู้สึกอารมณ์มีเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเป็นต้น พระราหุลก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่48ฉฉักกสูตรสูตรว่าด้วยธรรมะหมวด6รวม6ข้อ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสสอนภิกษุทั้งหลายถึงธรรมะหมวด6รวม6ข้อ คือ 1. อายตนะภายใน6มีตาเป็นต้น 2. อายตนะภายนอก6มีรูปเป็นต้น 3. วิญญาณกาย6หมวดวิญญาณมีจักขุวิญญาณเป็นต้น 4. ผัสสกาย6หมวดความถูกต้องมีจักขุสัมผัสเป็นต้น 5. เวทนากาย6หมวดเวทนาคือความรู้สึกอารมณ์ มีเวทนาที่เกิดเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเป็นต้น 6. ตัณหากาย6หมวดตัณหาความทยานอยาก มีตัณหาที่เกิดจากเวทนาอันเนื่องมาแต่จักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเป็นต้น พร้อมทั้งตรัสสอนให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนของสิ่งเหล่านั้น เมื่อจบพระธรรมเทศนาภิกษุประมาณ50รูปมีจิตหลุดพ้นจากอาสวะ ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานคือสำเร็จเป็นพระอรหันต์